สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมช่อง YouTube ที่ดินแบ่งขายธรณีสีหราชทุกๆท่านนะครับ วันนี้ทางทีมงานธรณีสีหราชจะพาพ่อแม่พี่น้องมารับชม ที่ดินแบ่งขายแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงนะครับ ราคาต่ำนะครับ ขายล็อกละ 80,000 บาทนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าศาลานะครับ หมู่ 11 ตำบลท่าศาลาอำเภอท่าศาลานะครับ ที่ดินตั้งอยู่ ติดถนน แล้วก็ติดคลองใหญ่นะครับ ติดคลองท่าสูง นะครับของอำเภอท่าศาลานะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาจากสนามบินนะครับ ระยะทางจาก สนามบินนานาชาตินครศรีธรรมราชนะครับ มาถนนสายหลักนะครับสาย นครสุราษฎร์นะครับ เดินทางมา 12 กิโลนะครับ จะถึงที่ดินนะครับที่ดินจะเข้าไป ในซอยอ้นทองนะครับเข้าไปทางซอยอ้นทอง ถ้าทางที่เราไปทางนี้ก็ที่ดินจะอยู่ขวามือนะครับซอยอ้นทองเข้าไปอีกประมาณ300 เมตรถึงที่ดินนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงโกงในทุ่งนะครับโกงใหญ่เลยครับโกงในทุ่งโกงใหญ่ที่ท่าศาลานะครับ เลยโกงในทุ่งนี้ไปประมาณสัก 500 เมตรนะครับ จะถึงทางเข้าที่ดินครับ ถึงทางเข้าที่ดินนะครับนี่จะมีป้าย SCG อยู่นะครับ เลยป้าย SCG ไปอีกประมาณ100 เมตรนะครับทางขวามือนี่จะเห็น ปั๊ม PT อยู่นะครับก้าวทางข้างปั๊ม PT นี่นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นกลับมาที่แยกคลองเคยนะครับ ยูเทิร์นกลับมาแล้วถึงก็เข้ามาทางปั๊ม PT ปั๊มนี้นะครับ นี่นะครับ เรามายูเทิร์นที่แยกคลองเคยนะครับที่ขณะนี้นะครับ เรามายูเทิร์นกลับรถเข้าไปในแปลงที่ดินนะครับ ยูเทิร์นกลับมานะครับ นี่จะถึงที่ปั๊ม PT นะครับทางเข้าจะอยู่ ซ้ายมือนะครับทางเข้าซ้ายมือครับ นี่คือซอยอ้นทองนะครับทางเข้า ซ้ายมือนะครับเข้าไปประมาณ300 เมตรนะครับที่ดินเน้นอยู่ ข้างหน้านี่นะครับ ถึงแล้วนะครับ นี่คือสภาพหน้าที่ดินนะครับ นี่คือสภาพหน้าที่ดิน แปลงที่เราทำการขายนะครับ แบ่งล็อกขายนะครับ นี่คือสภาพที่ดินปัจจุบันนะครับ ที่ติดถนนนะครับ ไฟฟ้าประปาได้มีพร้อมนะครับเดินเส้นนี้ ครับ นี่คือสภาพที่ดินสวยครับ ด้านล่างนู้นก็เป็นคลองนะครับ นี่คือแนวถนนที่เราจะทำเข้าไปนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ที่เบอร์โทร 0942 6 9 4 9 7 8นะครับ 0942694978นะครับใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ดินด้านล่างนะครับที่ติดคลองนะครับ นี่คือสภาพพื้นที่โดยรอบนะครับ สภาพพื้นที่โดยรอบ รอบที่ดินนะครับ ทางนี้คือทิศตะวันออกนะครับ ทางนี้คือทางทิศใต้นะครับ ทางนี้คือทางทิศตะวันตกนะครับ ราคาคลองนะครับอยู่ทางทิศเหนือนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่คลองกันนะครับ เดี๋ยวเดินที่คลองไปดูสภาพคลองครับ ที่ ไม่ต่ำมากนะครับที่ท่มก็ไม่มากนะครับที่ตรงนี้ นี่คือสภาพด้านล่างนะครับ สภาพด้านล่างด้านที่ติดคลองนะครับ คลองก็เป็นคลองใหญ่นะครับคลองนี้ก็เรียกว่าคลองท่าสูงนะครับ นี่คือสภาพคลองนะครับ สวยงามมาก ฝั่งนี้การทิศตะวันออกนะครับ ไปออกทะเลนะครับ ฝั่งนี้ทิศตะวันตกนะครับทิศตะวันตก ข้ามไปตัวเมืองท่าศาลาแล้วก็ไปออกมอวลัยลักษณ์นะครับทางนี้กับทิศตะวันตกกับคลองเป็นคลองใหญ่มากครับ ทำอาชีพประมงได้นะครับทำตาเทียบเรือได้นะครับ ตรงนี้เป็นที่จอดเรือได้นะครับ แล้วก็สภาพนะครับ นี่มองจากทางทิศเหนือนะครับ ลงไปทางทิศใต้นะครับแปลงที่ดินอยู่ทางทิศใต้นะครับ นี่คือสภาพทั้งหมดนะครับช่วงที่ดินนะครับ ด้านข้างแปลงนะครับ ก็จะเป็นลำเมืองลำคลองเล็กๆเข้าไปนะครับ เข้าไปตลอดแนวที่ดินทางด้านทิศตะวันตกนะครับ นี่คือสภาพที่ดินนะครับใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ แบ่งขายห้องละ 80,000 บาทนะครับ ขนาด5คูณ20นะครับ ตั้งอยู่หมู่ 11 ตำบลท่าศาลาอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับที่ เบอร์โทร 094269 นะครับ 4978 0942694978 นะครับที่ดินไกลมอวลัยลักษณ์นะครับไกลตลาดท่าศาลาไกลสนามบินนครศรีธรรมราชนะครับสวยงามมากครับสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ขายไม่แพงนะครับหายากที่สุดเลยครับที่ดินแบบนี้